ถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรษะ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา บทกลอนนิราศภูเขาทองท่านสุนทรภู่กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี วันที่เจ็ดเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ในห่วงช่วงเวลายามบ่าย วันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ ซึ่งจัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังนั่นเอง ซึ่งเครื่องรางของขลังที่ทุกๆท่านกำลังได้ชมอยู่ในขณะนี้ เรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งเมตตามหาเสน่ห์ เป็นสุดยอด แห่งเรื่องการพูดจาเจรจา ตกลง หรือว่าพูดจาสิ่งใดจะบังเกิดเป็น มหาเสน่ห์มหานิยมแก่ท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่เด่นเป็นสุดยอดเรื่องการเจรจาพูดจาที่ทุกท่านกำลังได้ชมนี้นั่นก็คือ นกสาริกา นกสาริกาของท่านเจ้าประคุณ ของท่านเจ้าประคุณ หลวง พ่อน่วมหรือว่าพ่อท่านน่วมแห่งวัดหลวงครู เมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าประคุณพ่อท่านน่วมหรือหลวงพ่อน่วมแห่งวัดหลวงครูเมืองนครนี้ องค์ท่านนั้น เรียกว่าได้สร้าง วัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง คือ สุดยอดอันดับหนึ่งของ ภาคใต้ก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่ามีพุทธคุณมีประสบการณ์มากมาย โด่งดังไปทุกทั่วสารทิศแล้วก็ หาได้ ยากยิ่งด้วยนั่นเองนะครับผม นั่นก็คือ นกสาริกานั่นเองนะครับผม นกสาริกาของ พ่อท่านน่วมนั้น สร้างจากเนื้อผงเนื้อว่าน เป็นอุดมมงคลไปด้วยของดีของวิเศษที่ รวบรวมมาทำเป็นนกสาริกามหาเสน่ห์มหานิยมนี้นะครับผม นกสาริกาของพ่อท่านน่วมนั้น ดั้งเดิมครั้งแรกนั้นองค์พ่อท่าน องค์พ่อท่านนั้นได้สร้างตามตำรับตราตำรา นกสาริกาของ สำนักเขาอ้อโดยตรงนี่แหละครับผม ซึ่งเราก็เป็นที่ประจักษ์ใจกันอยู่แล้วว่าสำนักเขาอ้อนั้น อุดมไปด้วยพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ทั้ง พระภิกษุสงฆ์หลวงพ่อหลวงปู่พ่อท่านแล้วก็ฆราวาสล้วนแต่เป็นผู้ที่มีอภิญญาจิตสูงศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณพ่อท่านน่วมก็เช่นกัน ท่านดำริสร้าง นกสาริกา มหาโชคมหาลาภมหาเสน่ห์นี้ขึ้นตามตำรับตำราของเขาอ้อโดยตรงนั่นเองนะครับผม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เนื่องจากว่ามีการสร้างถนนหนทางโดยรพช.รพช.ก็ย่อมาจากเร่งรัดพัฒนาชนบทนั่นเองนะครับผม ซึ่งโชเฟอร์ที่ขับ รถตักดินในห้วงช่วงเวลานั้นกำลังไถเกรดถนนอยู่ด้วยนั้นก็เกิด ปัสสาวะขึ้นมาอยากจะไปชิงช่องข้างทางจึงได้จอดรถตักดินเอาไว้แล้วก็ไปปัสสาวะในจุดจุดหนึ่งอยู่ข้างๆกันล่ะครับผมก็ปรากฏว่าโชเฟอร์ท่านนั้นปัสสาวะยังไงก็ไม่ออก จนกระทั่ง เกิดความสงสัยว่าสถานที่ตรงนี้ทำไมปัสสาวะไม่ออก อยู่หลายครั้งจึงได้นำรถตักดินเข้าไปตักดินบริเวณที่ตั้งใจว่าจะปัสสาวะในครั้งแรกแต่ว่ายังไงก็ไม่ออกนั้น ขุดลึกไปสักพักหนึ่งก็เจอไหโบราณถึงสี่ใบ ในไหนั้นบรรจุของดีของวิเศษนั่นคือเอ่อ เป็นดินก้อนกลมๆล่ะครับผม ทั้งสี่ไหเลย ดินก้อนกลมๆที่บรรจุในไหโบราณทั้งสี่ใบนั้นชาวบ้าน จะเรียกกันว่า เม็ดว่านนางตรานั่นเองนะครับผม ดังนั้น โชเฟอร์รพชท่านนั้นก็ได้นำไหโบราณทั้งสี่ใบนี้มาถวายองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวง พ่อน่วมหรือว่าพ่อท่านน่วมนี่แหละครับผม ซึ่งในขณะนั้น พ่อท่านกำลังดำริคิดเจที่จะสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาตามตำรับตำราของสายเขาอ้อ นั่นก็คือ นกสาริกา มหาโชคมหาลาภมหาเสน่ห์นั่นเอง ดังนั้น เห็นว่าเป็นนิมิตหมายอันดีพ่อท่านจึงได้ นำเอา เม็ดว่านนางตรานั้นเตรียมจะเป็นวัตถุดิบ สร้าง นกสาริกาขึ้นมาเนี่ยแหละครับผมพร้อมกับ ลูกศิษย์ลูกหาชั้นผู้ใหญ่เสาะแสวงหาของดีของวิเศษที่เรียกว่า เป็นทนสิทธิ์หรือว่ามีฤทธานุภาพตามธรรมชาตินั่นก็คือชันโรงนั่นเอง ชันโรง ภาษาอีสานจะเรียกว่าขี้สูตรนี่แหละครับผม คล้ายๆผึ้งตัวเล็กๆแต่ว่าไม่ได้ทำอันตรายผู้คนจะทำรัง อยู่ตามโคนต้นไม้บ้างตามใต้ดินบ้างนี่แหละครับผม ซึ่ง ชันโรงนี้ เป็นของทนสิทธิ์เป็นของดีของวิเศษตามหลักธรรมชาติ พระเกจิอาจารย์โบราณโบราณนั้นท่านจะนำรวบรวมเอาชันโรง ทั้งหมดนี้ไปผสมสร้างวัตถุมงคลพระเครื่องก็ดี หรือว่า เช่นเบี้ยแก้อย่างนี้ก็จะมีการนำชันโรงนั้นไปอุดปิดปากเบี้ยเพื่อไม่ให้ผงพุทธคุณหรือว่าประหลอดข้างในนั้นไหลออกมาบางองค์ก็จะนำไปชันโรงนั้นไปอุดปิดก้นพระของท่านเพราะว่าในพระนั้นบรรจุผงพุทธคุณหรือว่าแผ่นกระดาษสาเอาไว้เพื่อจะไม่ให้ผงพุทธคุณว่าแผ่นกระดาษสานั้นหลุดไหลออกมานั่นเองเพราะฉะนั้นชันโรงเกจิอาจารย์โบราณโบราณ ถือว่าเป็นของดีของวิเศษของทนสิทธิ์มีฤทธิ์เป็นธรรมชาติโดยเฉพาะทางด้านเมตตามหานิยมนั้นเป็นเลิศยิ่งนักนั่นเอง ดังนั้นองค์พ่อท่าน ได้นำเอาชันโรง ซึ่งรวบรวมเอาไว้พอสมควรแล้ว ผสมลงกับว่านเม็ดนางตรานี่แหละครับผม พร้อมกับเกศาของท่านเองด้วย นำมาขึ้นรูปเป็น นกสาริกามหาเสน่ห์มหานิยมนี่แหละครับผม การสร้าง นกสาริกามหาเสน่ห์ขององค์พ่อท่านนวมนั้น ท่านทำตามแบบฉบับของเกจิอาจารย์โบราณโบราณนั่นก็คือ สร้าง ปลุกเสกตามกำลังวันตามฤกษ์ตามยามตามวิธีแบบโบราณโบราณของครูบาอาจารย์ดั้งเดิมนั่นเองเพราะฉะนั้นกำลังวันแต่ละวัน ฤกษ์งามยามดีแต่ละฤกษ์นั้นทำให้พ่อท่านนั้นสร้างนกสาริกาได้ไม่มากนั่นเอง แล้วเมื่อได้นกสาริกานำไปตากแห้ง บนแผ่นผ้ายันของท่านแล้วเมื่อเห็นว่าแห้งสมควรแล้วขึ้นรูปเป็นนกสาริกาแล้วก็แห้งแล้วนั้น ท่านก็จะนำ นกสาริกาของท่านนั้น ลงปลุกเสกลงในแม่น้ำ หลังเขื่อนของทางวัดนั่นเอง ตามแบบโบราณโบราณวิธีโบราณท่านก็จะนำนกสาริกาที่เตรียมจะปลุกเสกนั้นท่านจะอมใส่ปากตามประวัติกล่าวว่า องค์พ่อท่านนั้นนำนกสาริกาเจ็ดตัวนี่แหละครับผมอมใส่ปากแล้วก็ลงไปปลุกเสกในน้ำ เรียกว่าหลายครั้งจนกระทั่งได้สมควรแล้วท่านถึงจะนำนกสาริกานั้นออกมา เอาไว้นะครับผม ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เป็นการปลุกเสกแบบโบราณโบราณ ทำให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดชั้นผู้ใหญ่นั้นเป็นห่วงเป็นใยองค์พ่อท่านอย่างนักเพราะบางครั้งนั้น พ่อท่านจะอมใส่ปากทั้งเจ็ดตัว จะ มุดลงไปในน้ำดำลงไปในน้ำปลุกเสกอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานาน จนกระทั่งเกิดความเป็นห่วงเป็นใยพ่อท่านจะได้รับอันตราย ภายหลังจึงได้พากันกลับเรียนองค์พ่อท่านว่าอย่าได้ปลุกเสกลงในน้ำเลยขอให้ปลุกเสกในพระอุโบสถเถิด ดังนั้น บรรดาวัตถุมงคลทิพย์โดยเฉพาะ นกสาริกามหาโชคมหาลาภมหาเสน่ห์ขององค์พ่อท่านนั้น นอกจากดีในแล้วดีนอกนี่พลังจิตของท่านนี่แหละครับผมเพราะว่ามีอยู่ในห่วงช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะทำพิธีปลุกเสกนกสาริกา ท่านได้เข้าที่ภาวนาสมาธิก็ปรากฏในนิมิตเห็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ นั่นก็คือองค์พระอานนท์ปรากฏขึ้นในนิมิตแล้วก็บอกคาถา วิธี ปลุกเสกของดีของวิเศษขององค์พ่อท่านด้วยนั่นเอง ดังนั้นการเวลาผ่านมา ในปีหนึ่งเจ็ดอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั้น พ่อท่านจึงได้นำนกสาริกาที่ สร้างตามกำลังวันซึ่งก็ได้ไม่มากนะครับผมตามฤกษ์งามยามดีนำมาปลุกเสกใส่ลังมาปลุกเสกใน โบสถ์ของท่าน ในสมัยนั้นปีหนึ่งเจ็ดโบสถ์ของท่านนั้น ก็ยังเป็น ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผมเพราะว่าหลังคาก็ยังไม่มี แล้วพ่อท่านก็กำชับลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมว่า ในระหว่างที่ปลุกเสกนี้หากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ขอให้สงบเงียบเอาไว้อย่าได้ตื่นเต้น ท่านลูกศิษย์ลูกหาก็นำสาริกามหาโชคมหาลาภมหาเสน่ห์นี้ ซึ่งบรรจุในลังเข้าไปในโบสถ์ของท่านโบสถ์ของท่านนั้นยังไม่เรียบร้อยยังไม่มีหลังคาจึงต้องขึงแผ่นผ้าซึ่งเป็นผ้ายันชนิดใหญ่เป็นหลังคาแล้วก็ตั้งเสาทั้งสี่ทิศ องค์พ่อท่านนั้นเข้าที่ภาวนา ตามวิชาของสายเขาอ้อแล้วก็ บทพระคาถาตามนิมิตองค์พระอานนท์นั่นเองนะครับผม ก็ปรากฏว่า ลูกศิษย์ลูกหาทั้งภายนอกภายในนั้นได้เห็นองค์หลวงพ่อนั้นเหมือนกับจะลอยได้นี่แหละครับผม พร้อมกับมีเสียงดังในลังนกสาลิกาที่วางอยู่ต่อหน้าองค์พ่อท่านด้วย นอกจากนั้นแล้ว ก็จะได้ยินเสียง ร้องเหมือนนกสาลิกาเจ้ยแจ้ว อยู่ภายนอกบริเวณที่ปลุกเสกนั้นเป็นที่อัศจรรย์มากนะครับผมทำให้ศิษยานุศิษย์พากันอัศจรรย์และก็ตกตะลึงพึงเพลิดในอิทธิปาฏิหาริย์ในครั้งนี้จนกระทั่งองค์พ่อท่านน่วม ท่านได้ปลุกเสก เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความเรียบร้อยนี่แหละครับผม องค์พ่อท่านนั้นได้ละสังขารปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สิริอายุได้แปดสิบปีแต่ว่าวัตถุมงคลทิพย์ของท่าน หลายอย่างล้วนจะมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักโดยเฉพาะนกสาริกาเนี่ยแหละครับผม ท่านผู้รู้กล่าวว่า นกสาริกา มหาโชคมหาลาภมหาเสน่ห์ขององค์พ่อท่านน่วมนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเรียกว่า ต่าง ให้ความศรัทธายกให้เป็นอันดับหนึ่งของพี่น้องชาวใต้เลยก็ว่าได้แล้วก็เป็นของที่หาได้ไม่ง่ายไม่ไม่ง่ายนักเพราะว่าสร้างน้อยสร้างตามกำลังวันและก็ตามกำลัง เลิกงามยามดีแบบฉบับของเกจิอาจารย์โบราณโบราณโดยตรงนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น นกสาริกาของ องค์พ่อท่านน่วม แห่งวัดหลวงครูเมืองนครศรีธรรมราชนี้โด่งดังก้องฟ้าเมืองไทยล่ะครับผม เพราะว่าผู้ที่สักการะบูชานั้น ปรากฏเรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ประสบการณ์กันมากมายเหมาะสมสำหรับผู้ที่ ใช้ วาจาหรือว่าใช้ปากในการพูดเจรจา พูดจาสิ่งใดก็จะเป็นที่มีคนรักถ้อยคำเจรจาความหรือว่าพูดจาอะไรไปจะเป็นที่เชื่อถือของ มหาชนทั้งหลาย ดังนั้นนกสาริกาของพ่อท่านนั้นจึงเป็นสุดยอดนิยมบรรดาพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย และผู้ที่ ต้องใช้วาจาพูดนั้น ล้วนแต่ประสบความสำเร็จ เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักนั่นเอง โดยเฉพาะ นกสาริกามหาเสน่ห์ของพ่อท่านท่านท่านนั้นถ้ามีการปิดทอง จะมีการปิดทองด้านหน้าหรือว่าปาก ถือว่าเป็นพิเศษอยู่ประการหนึ่งนั่นก็คือ เป็นการเปิดปากนกสาริกานั่นเองนะครับผม ซึ่ง ทุกวันนี้เรามักจะไม่ค่อยได้พบเห็นกันเพราะว่าผู้ที่ครอบครองมาแต่อดีตนั้นล้วนแต่หวงแหน แล้วก็จะเก็บตกทอดถึงลูกหลานของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม เป็นเครื่องรางของขลังชนิดพิเศษที่หาได้ยากยิ่งนั่นเอง เป็นมงคลแก่ท่านผู้ที่อาราธนา นะครับผม เมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะครับผม ในเนื้อในอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าดีในก็คือเนื้อหาวันนั้นอุดมมงคลไปด้วย ว่านนางตราอุดมมงคลไปด้วย ชันโลง แล้วก็เกศาองค์พ่อท่านด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งวัตถุดิบล้วนแต่หาได้ยากยิ่งนั่นเอง ดีนอกองค์พ่อท่านก็ได้ปลุกเสก ตามนิมิตขององค์พระอานนท์ การสร้างนั้นก็ปลุกเสกตามวิชาของสายเขาอ้อด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านใดที่ครอบครอง นกสาริกาขององค์พ่อท่านน่วมแห่งเมืองนครเอาไว้เก็บรักษาให้ดีอาราธนาให้ดีนะครับผมจะเป็นมหาเสน่ห์มหานิยมแก่ท่านนั้นๆจะพูดเจรจาสิ่งใดจะมีผู้ที่เชื่อถือถ้อยคำนั่นเองนะครับผม เราลองวัดดู นกสาริกามหาเสน่ห์ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงยอดบนก็ ถ้าไม่รวมเลี่ยมก็อยู่ประมาณ สอง เซนติเมตรครึ่งโดยประมาณนะครับผม เลี่ยมนี้ก็เป็นเลี่ยมเก่าเจ้าของ เลี่ยมเก่าดั้งเดิมมานั่นเองนะครับผมเลี่ยมขึ้นรูปตามรูปนกสาริกามหาเสน่ห์นั่นเอง นกสาริกา จากหางนะครับผมไปถึง ทางด้าน สุดของของนกก็คือทางปากนั้นก็อยู่ประมาณ สาม เซนติเมตรครึ่งโดยประมาณนะครับผม ก็ถือว่ากำลังงาม ลำตัวนั้นก็ขนาดประมาณดินสอของเราเนี่ยแหละครับผม เป็นของดีของวิเศษที่เรียกว่าหาได้ยากยิ่งนั่นเอง สำหรับนกสาริกาที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้นั้น ลงทอง มาจากวัดแต่ดั้งแต่เดิม นะครับผม ซึ่งอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าการองค์นกตัวไหนที่ลงทองนั้น เปรียบเสมือนว่าได้เปิดปากแล้วนั่นเองนะครับผม สำหรับ นกสาริกา ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้นั้น ก็เนื่องจากว่า ญาติผู้ใหญ่ท่านได้พกติดตัวอยู่ตลอดนะครับผม แล้วก็เลี่ยมเก่า นานแสนนานทำให้พลาสติกนี้ก็จะขาดความสดใสนั่นเอง เนื้อนี้เป็นเนื้อผงว่านนะครับผม เราก็จะสังเกตเห็นว่า จะมีชำรุดตรงปากบ้าง อันนี้เป็นธรรมดาของเนื้อผงเนื้อว่านนั่นเองนะครับผม แล้วแล้วก็ลงทองเอาไว้ น่าจะแต่ครั้งเมื่อ อ ลงทองนู่นแหละครับผม ของดีของวิเศษที่ จัดว่าหาได้ยากยิ่งนั่นเอง อันนี้ต้องกราบขออภัยหากภาพไม่คมชัดนะครับผม เพราะว่าตัวพลาสติกนั้นเลี่ยมเก่ามานานแสนนานนั่นเอง ถ้าส่องจากแสงธรรมชาติเราจะเห็นความคลาสสิกของ เนื้อสาริกาเนี่ยแหละครับผม เป็นของอุดมมงคล ที่สร้างได้ ยากนั่นเอง ในนี้ ทราบว่าบรรจุเส้นเกศาองค์พ่อท่านด้วย แร่ว่าน เม็ดว่านนางตราด้วย ชันนโลงด้วยนั่นเองนะครับผม น่าจะชมภาพรวมน่าจะชัดกว่านะครับผม บรรดานักร้องศิลปะศิลปิน หรือผู้ที่ใช้คำพูด พ่อค้าแม่ขาย นักเจรจา หรือว่าท่านที่หากินทางวาจาหรือว่าทางปาก จึงได้เสาะแสวงหาแต่โบราณโบราณ กันนักหนานั่นเอง เราต้องอาศัยเครื่องทุ่นแรงเนี่ยแหละครับผม ต้องอาศัยของดีของวิเศษจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน ยิ่งเป็นของเก่าของทำได้ยากอย่างนี้นะครับผม อาราธนาน้อมติดตัว จะไปเจรจาพูดจาสิ่งใดจะประสบความสำเร็จนั่นเอง พูดจาเป็นที่เชื่อถือถ้อยคำของปวงชนทั้งหลายเนี่ยแหละครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผมชมภาพรวมน่าจะชัดเจนกว่านะครับผม พลาสติกสะท้อนแสงด้วยนั่นเองขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์พ่อท่านน่วม พระอริยสงฆ์แห่งวัดหลวงครูเมืองนครศรีธรรมราช หากแม้นว่าองค์พ่อท่านได้ทราบหรือญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระสมีแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา เนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่านขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อท่าน ได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเถิด สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม ตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ